นกกระจาบใหญ่นะ ของปูนะดูดูดูปูจาบนะเฮ้ยมันมีดหมอนี่ไงอ่ะ
เห็นถึงไหนเนี่ยตาเสริม
ไปเก้าเนี่ย
ฮะ
เข้าเก้าเนี่ย
ถึงเก้าเลยเหรอ่ะโอ้ไปไกลแล้วเนี่ย เออ
มีด ผลที่เป็นมีดหมอมีดเนี่ย
อ๋อ
นกกระจาบนะ
อะไร
ตัวใหญ่นะ
อ่า
ปีกเป็นมีดหมอมีเคยมีแบบ ไอ้พวกล้อเขาเว้ยสายตาเป็นไงกู
อะไรแล้วเดี๋ยวนี้ยังให้หวยอยู่ไหม
อากาศ ไม่ให้ กลางปีกนะไอ้มันมีดหมอดีกว่าเนอะไม่ใช่
<laughs>
ไอ้ไอ้ใช้ดูแลบริษัทเธอ
โอเค
รถมา
ตาเสริ
ฝั่งบริษัทเธอ
มอยู่คลองเจ็ด แกเก็บ ขยะขายก็ไม่รู้ว่าทำไม
ไม่ด่า
แต่ใครๆว่าแกร่ำรวยตาเสริมอยู่คลองเจ็ด แกเก็บ ขยะขายก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่ใครๆว่าแกร่ำรวย